สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศรีวิไล มหาพันธ์ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอบริษัทจำลองในยุคดิจิตอลของฉันนะคะ ประวัติของบริษัทค่ะ ในปัจจุบันจะเห็นว่าประเทศไทยกำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ เนื่องจากคนรุ่นใหม่ไม่นิยมมีลูก แต่จะหันมาเลี้ยงสัตว์เลี้ยงแทน ถ้าเราพูดถึงสัตว์เลี้ยง อันดับต้นๆที่เราคิดถึงก็จะไม่พ้นหมา แมว กระต่าย หรือปลาสวยงาม แต่เนื่องด้วยโลกพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว เราจึงเห็นความแปลกใหม่ที่เข้ามาอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นสัตว์เลี้ยงของเราก็จะแปลกไปค่ะ อย่างเช่น สัตว์เลื้อยคลานอย่างงู ทางนี้เจ้าของกิจการค่ะ ได้ชื่นชอบการเลี้ยงสัตว์เลื้อยคลานอยู่แล้วจึงนำมาต่อยอดทำธุรกิจที่มีชื่อว่า Love is Cafe ค่ะ ร้าน Love is Cafe ที่รวมอาหารอร่อย และความแตกต่างของทางด้านบริการไว้ให้ทุกคนได้สัมผัสกับสัตว์เลี้ยงนะคะ ที่แสนน่ารักของเราก็คือน้องงูหลากหลายสายพันธุ์ไม่มีพิษ สามารถจับต้องได้ และในระหว่างนั้นจะมีเจ้าที่คอยดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ คอยให้คำแนะนำลูกค้าถึงสายพันธุ์ วิธีการจับไม่ให้งูตกใจเพื่อความปลอดภัยของลูกค้า กลุ่มเป้าหมายนะคะก็คือกลุ่มลูกค้าทุกเพศทุกวัย กลุ่มลูกค้า ที่นิยมเลี้ยงงู โครงสร้างร้านนะคะก็จะมีเจ้าของกิจการ ผู้จัดการร้าน พนักงาน บาริสต้า พนักงานดูแลความสะอาด พนักงานที่ดูแลสัตว์เลี้ยงนะคะ แล้วก็แม่ครัว หลักธรรมาภิบาลและความรับผิดชอบต่อสังคมนะคะ เนื่องจากบริษัทของเราทำเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง ดังนั้น เราจึงมีโครงการเกี่ยวกับช่วยเหลือสัตว์เลี้ยง เช่น การช่วยเหลือน้องหมาแมวที่จรจัดนะคะ และบริจาคเงินให้แก่บ้านพักหมาแมวต่างๆ ช่วยเหลือมูลนิธินะคะ การทำหมันหมาแมวฟรี และโครงการคืนพื้นป่าให้ธรรมชาตินะคะ โดยทางบริษัทจะปลูกต้นไม้จำนวน 9,999 ต้นให้ครบทุกจังหวัดภายใน 1 ปีค่ะ กระบวนการบริหารทรัพยากรบุคคลนะคะ ทางบริษัทเลือกเป็นวิธีการรักษาจูงใจ มีสวัสดิการให้แก่พนักงาน ประกันสังคม ค่าเครื่องแบบ สิทธิการลาต่างๆ ตามกฎหมายที่กำหนดนะคะ การเลื่อนตำแหน่งและการปรับฐานเงินเดือนในวาระที่เหมาะสมค่ะ การธำรงรักษาบุคลากร ในด้านของพนักงาน บริษัทจะมีการเพิ่มค่าตอบแทนให้กับพนักงานทุกๆ 1 ปี และบริเวณเคาน์เตอร์คิดเงิน ทางร้านจะมีกล่องรับความคิดเห็นจากลูกค้า หากพนักงานคนไหนมีความได้การชมเชย ทางบริษัทจะมีเงินรางวัลพิเศษ ให้แก่พนักงานเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำงานต่อไปค่ะ ค่ะจบการนำเสนอค่ะ